เรื่องเล่าเขย่าขวัญ โดยพ่อใหญ่สา บ้านดอนแคน เรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นในชนบทอีสานบ้านเฮา มีเรื่องราวมากมาย และก็เป็นตำนานมาฮอดซุมื้อนี้ มีเรื่องหนึ่งที่คนเว้ากล่าวขานกันมา ก็คงสิหนีบ่พ้นเรื่องของผีปอบที่มองบ่เห็นตัวตน โดยเฉพาะเรื่องราวของคนที่เรียนคาถาวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ แล้วก็เฮ็ดผิด บ่ว่าสิผิดครูผิดค่าย หรือว่าผิดของ หรือที่เอิ้นกันว่ารักษาของบ่ได้ บางคนก็กลายเป็นปอบ บางคนก็ของเข้าหาตัว มีปอบมาอาศัยอยู่ในร่าง แต่หลายๆ คนก็บ่รู้ตัว ตื่นขึ้นมากลางดึก ออกหากินของดิบของคาว อย่างบ่รู้ตัวเอง นั่นก็คือถูกผีปอบเข้าสิงแล้วออกหากินเวลากลางคืน ร่างเป็นของคนผู้นั้น แต่วิญญาณที่สิงอยู่ก็คือผีปอบ แต่ยามใดเมื่อออกหากินบ่ได้ มันก็สิกินตับไตไส้พุงร่างที่มันเข้าสิงอยู่นั่นเอง เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ชาวบ้านก็จั่งมาฮู้ทีหลังว่า คนผู้นั้นถูกผีปอบกินซะแล้ว เพราะว่าตับไตไส้พุงบ่ยังเหลือเลย เล่าขานกันต่อๆ มาว่า คนที่ผิดของแล้วกลายเป็นปอบนั่น ลงจากบ้านมื้อใด คือจั่งมีโตอีหยังกระโดดขึ้นมานั่งเทิงบ่า แล้วก็ตามเจ้าของไป คนผู้ใดที่มีขวัญอ่อน ก็มักสิเจอเข้ากับผีปอบเหล่านี้เป็นประจำ มันสิเข้าสิงร่างได้ง่าย ร้องโอดครวญ บางเทื่อก็ไห้ บางเทื่อก็หัวคือคนเป็นบ้า จนต้องได้หาหมอธรรมมาไล่ออก จั่งสิสงบสติอารมณ์ลงได้ พ่อใหญ่คมก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่มักไปร่ำเรียนวิชาอาคมนำอาจารย์ต่างๆ อาจารย์ใดเก่ง เพิ่นก็ไปขอร่ำเรียนวิชาอาคมนำตั้งแต่สมัยยังเป็นบ่าว จึงได้ของดีของรักสมรักษามาหลาย นำอาจารย์นั่นแน่อาจารย์นี่แน่ แต่พ่อใหญ่คมก็รักษาของไว้บ่ได้ หรือคลำบ่ได้ ก็เลยผิดของ จนกลายเป็นปอบ บ่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้ เมื่อเด็กน้อยเห็นพ่อใหญ่คมกายหน้าบ้านยามใด ก็สิร้องไห้งอแง พ่อแม่ก็สิพาเข้าไปหลบอยู่ในเฮือน บอกว่าอย่าฮ้องเสียงดัง เด็กน้อยที่เว้าเป็นฮู้จักความแล้ว ก็ถามพ่อแม่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นอิหยัง คือได้พามาลี้เพิ่นอยู่ในเฮือนนี่
เพิ่นเป็นปอบ มึงฮู้จักอยู่บ่ เห็นเพิ่นบาดนี้ฟ้าวลี้เข้าในเฮือนเด้อ
หมาอยู่ในหมู่บ้านก็คือกัน พอเห็นพ่อใหญ่คมกายไป มันก็เทิงเห่าเทิงหอน แล่นกันให้วุ่น คือจั่งมันเห็นผีนี่ เสียงตวาดไล่หมาฮ้องอยู่เป็นระยะระยะ
มึงสิเห่าหาพ่อหาแม่มึงบ่ ไปแม่ หมาผู้ใดวะ เฮ้ย ค้อนกูฟาดเอาซะเนาะ กูมาหน่ายกับหมาพวกนี้เด้เนาะ ไปไสก็ยาก ห่ามึงเอ้ย กูสิฆ่ากินให้เบิดอยู่ เฮ้ย
ผ่านไปหลายมื้อหลายเดือน ผีปอบของพ่อใหญ่คมก็แฮ่งแก่กล้า ออกปีกออกขน มีจำนวนหลายขึ้นกว่าเก่า รวมทั้งเบิดเก้าโตที่เข้าสิงร่างของชาวบ้านแทบบ่เว้นแต่ละมื้อ พ่อใหญ่จานหล่อนก็เป็นหมอธรรมอีกผู้หนึ่งที่มีวิชาอาคม มักซอยเหลือชาวบ้าน ยามผู้ใดเดือดร้อนผีเข้า ก็สิมาเอิ้นเพิ่นไปไล่ให้อยู่ประจำ
พ่อจาน พ่อจาน ผีเข้าป้าหมาน เร็วๆ เร็วๆ ไปซอยเพิ่นแหน่
พอได้ยิน พ่อใหญ่จานหล่อนก็พายเอาถุงย่ามกับหวายคู่ใจ ออกไปเฮือนคนที่ถืกผีเข้าทันที ไปฮอดเฮือนป้าหมานก็เห็นไทบ้านรวมโตกันอยู่หั่น แล้วก็มีคนจับป้าหมานไว้ประมาณสี่คน ซึ่งเป็นชายหนุ่มฉกรรจ์ประจำหมู่บ้านนั่นล่ะ เออ เป็นจั่งใดล่ะหมาน แม่นไผล่ะมาเข้ามึงหั่น พ่อใหญ่จานหล่อน เว้าบ่เว้าซื่อๆ ถือแส้หวายย่างตรงเข้าหาป้าหมานทันที มึงแม่นผู้ใดมาเข้าอีหมาน
มึงสิเฮ็ดหยังกู
เออ กูบ่เฮ็ดหยังมึงดอก
มึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเด้ มึงอย่าเข้ามา
มึงสิออกหรือบ่ออก
มึงสิเฮ็ดหยังกู ฮะ
มึงอยากได้แส้กูแม่นบ่
อย่า อย่า
นี่ นี่
หลังจากถืกแส้หวายอาคมของพ่อใหญ่จานหล่อน เสียงกรีดฮ้องโหยหวนก็ดังขึ้น จนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ขนลุกขนพองไปตามๆ กัน ชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวผีปอบของพ่อใหญ่คม คิดหาทางสิขับไล่ลาวออกจากหมู่บ้าน แต่ก็เอาผิดทางกฎหมายบ่ได้
วาด วาด เป็นจั่งใดแน่ล่ะเฮ้ย มามาลุกขึ้นมากินยาซะก่อน มามามาโอ้ยเนาะ
บักพ้นปลุกนางวาดผู้เป็นเมียลุกขึ้นมากินยาหลังจากที่ไข้มาหลายมื้อแล้วบ่มีท่าทีว่าสิส่วงเซาเลย
ไอ้พล
เออ เป็นจั่งใดแน่วาด
ข่อยเป็นหนาวๆร้อนๆแหม
หนาวๆร้อนๆว่าติ มามามาลุกมากินยาซะก่อน ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
โอ้ย โอ้ยหนาว
เออกินยาแล้วจั่งนอนเด้อ ยาต้มก็กินมาหลายมื้อแล้ว คือนานเซาแท้น้อเมียเอ้ย โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
กลางเดึกคืนนั้น เสียงหมาเห่าหมาหอนรับกันเป็นทอดเป็นทอดรวมทั้งบักดำซึ่งเป็นหมาของบักพ้นที่นอนอยู่ใต้ตารางนั่นเอง มันเทิงเห่าเทิงแลนไปรอบๆบ้านคือจังว่ามันเห็นอีหยังจักอย่างหนึ่ง จนเฮ็ดให้บักพ้นต้องตื่นลุกขึ้นมากลางดึก
เอ๊มันเห่าอีหยังของมันน้อบัดนี้เนาะคือจังว่ามันเห็นอีหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ
บักดำเห่าอยู่คราวหนึ่งมันก็แล่นหนีด้วยความย้านเมื่อมันเห็นร่างร่างหนึ่งปรากฏโตขึ้น มันก็คือหมาดำขนาดใหญ่โตทอลูกควาย ในตาของมันสีแดงก่ำย่างจึงเข้ามาใส่บักดำหมายสิเอาชีวิต อีกบ่พอคราวเสียงอีวาดเมียบักพ้นก็ฮ้องโอดโอยขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายกลิ้งไปกลิ้งมาสองมือกุมที่ท้องคือคนกำลังใจสิขาด
โอ้ย
เอา
ไอ้พล
วาด วาดเป็นหยังนี่
ซอยวาดแน่
ฮะเป็นอีหยัง
วาดเจ็บท้อง
ฮะเจ็บท้องบ่เป็นหยังนี่
โอ้ ยเจ็บ
วาด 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 วาดเดี๋ยวไอ้ไปต้มยาก่อนเด้อ
เจ็บท้อง
อู้เจ็บท้องบ่ติเอาอดไว้อดไว้ไอ้ต้มยาก่อนไอ้ต้มยาก่อน
เจ็ บ ซอยแน่
บักพ้นเฮ็ดอีหยังบ่ถูกเมื่อเห็นเมียของเจ้าของดิ้นทุรนทุรายอยู่ต่อหน้าต่อตา หน้าซีดเผือดเขาเรื่อยๆเหงื่อแตกอย่างตายออกท่วมโตอีกบ่กี่อึดใจเสียงของอีวาดก็ขาดเงียบหายไป
ฮะ วาด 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 คือเป็นแบบนี้วาด วาด
บักพลเขย่าร่างเมียจั่งใดก็บ่มีการตอบสนองใดๆ ร่างของอีวาดเกร็งไปเบิดโต มือไม้หงิกงอ แล้วก็จากบักพลไปอย่างน่าสงสาร เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณอยู่ในอ้อมกอด
คือเป็นแบบนี้ คือเป็นจั่งซี้ เอาเมียกูคืนมา วาด วาด
เออ เฮ็ดใจซะพลเอ้ย กูฮู้กูเห็นเบิดนั่นล่ะ ว่าเมียมึงนั่นตายย้อนอีหยัง มันเป็นเวรเป็นกรรมของมันตั๊ว
เมียข่อยบ่ได้ตายย้อนเป็นไข้แม่นบ่พ่อจารย์
แม่นแล้วพลเอ้ย มันถืกผีปอบกิน
ปอบกินวะติ
เออ
ปอบของไผพ่อจารย์ ฮะ มันเป็นปอบไผ
โอ้ย ก็ผู้เก่านั่นล่ะ
บักพ่อใหญ่คม ข่อยสิไปล้างแค้นให้เมียข่อย ข่อยสิไปฆ่ามัน
เฮ้อ เออ แล้วมึงก็เข้าไปอยู่ในคุกแม่นบ่
ก็ซ่างมัน ขอให้แต่ข่อยได้แก้แค้นนี่
พลเอ้ย คันมึงสิไปแก้แค้นอีหลีนั่น พ่อใหญ่ก็มีวิธีให้อยู่ ก็ถือซะว่ามึงเฮ็ดเพื่อชาวบ้านนำ
มีวิธีอีหลีบ่พ่อจารย์
เออ บ่ติดคุกพร้อม มื้อต่อมา ศพที่ไร้วิญญาณของอีวาด ก็ถูกนำไปยังป่าช้าเพื่อทำการเผา ญาติพี่น้องและไทบ้านต่างมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นเทื่อสุดท้าย ตกยามมื้อแลง ผู้ที่มาส่งศพก็พากันทยอยกลับบ้านไผบ้านมัน ความเงียบสงัดยามมื้อแลงในป่าช้า บวกกับแสงกองไฟที่แดงฉาน เบิ่งแล้วก็น่าขนลุก และแล้วก็มีร่างร่างหนึ่งย่างมาที่กองไฟ
ไปดีเด้อวาดเด้อ ชาติหน้าคันเฮามีบุญวาสนา เฮาสิได้กลับมาเป็นผัวเมียกันอีก
บักพลขุดหลุมเลิกท่อแอว ห่างจากที่เผาศพบ่ไกลปานใด แล้วก็ลงไปนั่งถ่าอย่างใจจดใจจ่อ มือขวากำปืนลูกซองไว้แน่น
ให้มึงโผล่หัวมาอีหลีเถาะมื้อนี้ มึง ระยะส่ำนี่กูรับรองว่ากูบ่พลาดก็แล้วกันละ
บรรยากาศโดยรอบมีแต่ความเงียบและความวังเวงจนน่ากลัว บักพลนั่งแนมซ้ายแนมขวาใจเต้นระทึก และแล้วสิ่งที่มันรอคอยก็มาถึง มันแทบสิบ่เชื่อในสายตาเจ้าของ เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันก็คือหมาโตสีดำขนาดใหญ่ โตท่อกันกับลูกควาย ยืนอยู่ข้างกองไฟ น้ำลายย้อยปกปก จวดจวดลงใส่ไฟ เป็นไปตามที่พ่อใหญ่จานหล่อนบอกอีหลี ว่ามันสิมีหมาดำใหญ่โตหนึ่งเข้ามา คนเฒ่าคนแก่เขาเว้าต่อกันมาว่า วิธีฆ่าปอบมันมีเคล็ดตั๊ว ให้ไปขุดหลุมอยู่ข้างที่ฝังศพ แล้วสิเห็นหมาดำโตขนาดใหญ่มายืนอยู่ข้างกองไฟ แล้วมันสิกระโดดขว้มกองไฟสามเทื่อ ระหว่างนั้นมึงก็เตรียมปืนให้มันแม่น จัดการมันได้เลย สิสำเร็จบ่สำเร็จก็อยู่ที่มึงแล้ว บักพล
โอ้ ในที่สุดมึงก็มาแล้วเนาะ บักหมาผีปอบ มึง มื้อนี้ละมื้อตายของมึงนั่น
บักพลเล็งปืนไปใส่หัวของมัน แล้วก็เหนี่ยวไก เพื่อชำระความแค้น เสียงปืนลูกซองยาวดังขึ้น กระสุนปืนลูกซองกระจัดกระจายเต็มสมองของหมาผีปอบ มันล้มโตลงดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด และแล้วร่างของมันก็เปลี่ยนไป เป็นหมอกควันสีขาว พวยพุ่งขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆ จางหายไป
ไป มึงไป มึงบ่ต้องกลับมาฆ่าผู้ใดอีก ไปเลย วาด อ้ายล้างแค้นให้แล้ว บ่ต้องเป็นห่วงหยังเด้อบาดนี้ ไปดีเด้อวาดเอ้ย ชาติหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่
ยามมื้อเช้า แสงแดดอ่อนๆ สาดเข้ามาเยือนผืนโลก บักพลก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้ข่าวการตายของพ่อใหญ่คม โดยบ่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านก็พากันลงความเห็นกันว่า พ่อใหญ่คมไหลตาย บักพลก็ฟ้าวไปหาพ่อใหญ่จานหล่อนทันที
พ่อจาน พ่อจาน
เออ อยู่เทิงเฮือนพี้ ขึ้นมา
ข้อยเอาปืนมาส่งเจ้า
เออ เอามา
อันพ่อใหญ่คมเพิ่นตายละเด้
กูฮู้แล้ว ก็มันเป็นปอบเนาะ มันสิบ่ตายได้จั่งใด ถืกลูกปืนอาคมกูพอแฮงล่ะ
ข้อยสิบาปบ่ฮึ
บ่บาปดอก บ่บาปดอก บักพ่อใหญ่คมนั่นมันสมควรตายแล้ว มันเฮ็ดกรรมมาตั้งหลาย ฆ่าคนมาตั้งว่าเท่าใดแล้วมึงว่า มึงเมี้ยนมันนั่นก็ดีแล้ว อดสะว่าแน่ หมู่บ้านเฮาสิได้สงบสุขจักเทื่อหนึ่ง มึงอย่าไปคิดหลายเด้อพลเด้อ กรรมใดไผก่อ มันก็ต้องได้รับกรรมที่มันเฮ็ดไว้นั่นล่ะ มึงมาหากูก็ดีแล้วพลเอ้ย
แม่นหยังล่ะพ่อจาน
กูสิพามึงไปล่าปอบอีก เหลืออีกแปดโตพุ้น
ฮะ แปดโต